พอไม่มั่นใจก็ไม่กล้าใช้ความเร็วในการออกตัว หรือไม่กล้าที่จะขับเร็ว ขับไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีระยะเบรกที่เบรกเร็วกว่าชาวบ้านเขาอะนะครับคันหลังนี่ก็แบบบีบแตรไล่แล้วเหมือนกับคุณขับรถอ่อนนะฮะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับด้านหน้าเป็น 2 pot จาน 320 เดี๋ยวเราไป test รถกันนะครับว่าตัวนี้นะฮะดูนะฮะจาน 360 เป็นจาน High Carbon V6 นะครับทนความร้อนได้สูงบวกกับปั๊ม 18Z 6 pot นะครับว่าจะเป็นอย่างไร ของเดิมนะฮะลูกค้าบอกมันถลาย เบรกแล้วมันลื่นมันถลาย แล้วก็อีกอย่างคือมันไม่ดันเท้ามากเบรกเดิมจม เหยียบเบรกตอนนี้นะออกตัวแค่ออกตัวนะ โอ้เบรกดันดีมากเลยครับ เนี่ยฮะข้อดีของปั๊มคาลิเปอร์ที่มันมีความใหญ่มากขึ้นนะครับ pot จำนวน pot มากขึ้นแล้วก็สายถักตัวนี้ใช้เป็นสายถักกูดริกด้วยนะครับรถลูกค้าล้อขอบ 18 นะฮะแล้วก็จะเป็นยางหนามากเลยนะฮะก็สไตล์แบบลุยฮะเหยียบแล้วรู้สึกได้เลยทันทีนะฮะติดปั๊มแท้นะครับของแท้จานคุณภาพผ้าเบรกเป็นเซรามิกด้วยนุ่มเท้าอย่างรถตอนนี้เราข้างหน้าก็จะมีรถที่จำนวนเยอะหน่อยเวลาเราใช้จังหวะที่คล่องตัวเหยียบคันเร่งออกตัวส่งไปอย่างเงี้ยแล้วบางจังหวะเราที่จะต้องใช้เบรกมากๆเนี่ยพวกนี้สำคัญมากนะครับและยิ่งไปกว่านั้นถ้ายิ่งเป็นรถที่เดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆและยิ่งเป็นถนนในเมืองไทยหรือว่ามีการขึ้นเขาหรือมีการที่จะต้องใช้เบรกตลอดเวลาในการใช้ เบรกผ้าเลียจานตลอดเนี่ย ผ้าเบรกจานเบรกสำคัญมากชุดนี้ถือว่าเป็นชุดเต็มมาเป็นชุดพรีเมียมเพราะว่าเราใช้ปั๊ม 18Z แต่เป็นของแท้นะครับใช้ปั๊ม 18Z เป็นของแท้แต่มาสุดที่ผ้าเบรกนะครับเป็นผ้าเบรกเซรามิกนุ่มเท้านะครับของ iHub แล้วก็จานนะครับเป็น iHub Super Lightweight ขา radial mount ตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องแปลงขานะครับอันนี้เป็นขาอลูมิเนียม 7075 ย้ำนะครับไม่ใช่ขาแปลงนะครับ แล้วก็ตัวใบจานนะครับเป็น High Carbon V6 ทนความร้อนสูงเหมือนรถในสนามแข่งเอาเป็นว่าจานไม่มีคดแน่นอนเพราะทนความร้อนได้สูงคุณขับไปได้เลยนะฮะขึ้นเหนือลงใต้เนี่ยฮะเลียเบรกได้ตลอดเวลาแล้วผ้าเบรกก็นุ่มเท้านะครับเนี่ยผ้าเบรกนุ่มเท้ามากตอนนี้เรายูเทิร์นแล้วเนี่ย รถคันที่มีเบรกนะครับสามารถที่จะคล่องตัวได้ดีกว่าทำความเร็วได้ดีกว่านะครับดีกว่ารถคันที่เบรกแล้วไม่มั่นใจพอไม่มั่นใจก็ไม่กล้าใช้ความเร็วในการออกตัวหรือไม่กล้าที่จะขับเร็วนะครับเวลาเราขับไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีระยะเบรก ที่เบรกเร็วกว่าชาวบ้านเขาอะนะครับเหมือนจะอยู่คันหน้าเนี่ยก็เบรกเร็วกว่าชาวบ้านเขาคันหลังนี่ก็แบบบีบแตรไล่แล้วแบบเพราะเหมือนกับคุณขับรถอ่อนนะฮะว่าประมาณว่า เจอข้างหน้าแค่อะไรนิดหน่อยเนี่ยคุณก็เบรกแล้วก็เบรกแล้วอย่างเงี้ยมันทำให้ ข้างหลังเสียจังหวะ ในการขับขี่นะฮะ คุณไม่ใช่ใช้แค่สติในเรื่องของการขับรถนะ องค์ประกอบสำคัญในเรื่องของการออกตัวเครื่องกำลังเครื่อง หรือว่ากำลังเบรกที่มันดีเนี่ยมันทำให้มันส่งผลให้คุณเนี่ยเนี่ยฉันได้ขับรถจริงๆว่ะเนี่ยครับถ้าคุณลองไม่มีเบรกนะแล้วไปใช้เลนขวา แล้วต้องใช้กำลังเครื่องที่เร็วๆหรือขับเร็วเป็นเฉพาะเลนขวาเป็นเลนที่แซงอยู่แล้วพอแซงมาปุ๊บเนี่ย ข้างหน้าเจอแค่เบรกมาเป็น100 กิโลคุณก็เบรกคุณก็เบรกแล้วฮะเจอแค่ไฟแดงวาบมานะครับแต่ถ้าเบรกที่ดีเนี่ยคุณสามารถที่จะรู้ว่าจังหวะของคุณเนี่ยควรเบรกจังหวะไหน ไม่ใช่แค่ข้างหน้าแตะเบรกมีเงาต้นไม้สะท้อนถนนก็ระแวงไปหมดก็แตะเบรกมาล่วงหน้าละใช่ไหมอย่างเงี้ยมันทำให้ข้างหลังเนี่ยเขาขับขี่แล้วไม่ปลอดภัยนะครับ MU-X อย่างเงี้ย Ford Everest แบบเนี้ยเนี่ยครับ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะ ว่าควรจะใช้เบรกเต็มชุดหน้าหลังเลยไหมเนี่ย คุณเอาเบรกคู่หน้าไปก่อน คู่หน้ารู้เรื่องเลยนะครับ ลูกค้าผมนี่ ร้อยทั้งร้อยนะครับ ที่ติดคู่หน้าไปแล้วมาสอบถามคู่หลังเพิ่มว่าเท่าไหร่ เพราะคู่หน้าใช้ดีมากครับ คือถ้าคุณมีเบรกที่ดีเนี่ย จังหวะที่คุณจะเข้าซอยอ่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องเบรกให้คนอื่นเขาเสียจังหวะขนาดนั้นอ่ะเนี่ยครับอันนี้มันคือมันคล่องตัวมากๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการ test รีวิวรถ Pajero Sport คันนี้นะครับ ที่ของเดิมนะฮะเป็นเพียงแค่2 pot นะครับ ก็ถือว่า อีกหนึ่งคันนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าผ่านนะครับ ในการเปลี่ยนเบรกชุดนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ส่งมือลูกค้าได้เลย test เรียบร้อยแล้ว